ผมตักปลามาสองชิ้นเลยเนี่ย
อืมอาหร่อย
สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่ แกงกะทิ ปลามงกับใบยอ ปลามงซื้อมาเจ็ดตัวเจ็ดสิบบาท แต่ผมแกงห้าตัว แบ่งไว้เจี้ยนขี้มิ้นสองตัว ใบยอกำห้าบาทซื้อมาสี่กำยี่สิบเวลาแกงเอาก้านตรงกลางนี้ออกนะครับ เอาก้านออกแล้วตัดใบละสองท่อนก็พอ หรือว่าใครจะหั่นเล็กกว่านี้ก็ตามสะดวกนะครับ เตรียมของเสร็จแล้วก็มาลงมือแกง ตั้งกระทะใส่กะทิ กะทินี้ต้องเคี่ยวให้แตกมันก่อน กะทิแตกมันแล้วก็ใส่กะปิกับเครื่องแกง คนให้เครื่องแกงกับกะปิละลาย น้ำแกงเดือดแล้วก็ปรุงใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใครกินผงปรุงรสก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็คนให้ทั่ว แล้วก็ชิม อืม อร่อย ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ อร่อยแล้วก็ใส่ปลา ใส่ปลาแล้วกดๆก็พอนะครับ อย่าคนเดี๋ยวน้ำแกงจะคาว ปลาสุกแล้วสุดท้ายก็ใส่ใบยอ กดๆให้จมน้ำแกงพอนะครับ อย่าคนเดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ เนี่ยใบยอสุกแล้วเดี๋ยวผมจะคนให้ดูนะครับ ว่าน่ากินแค่ไหน นี่ครับ นี่ ปิดแก๊สแล้วก็ยกไปรับประทานได้เลย อย่าลืมนะครับ หนูๆน้องๆ ก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี ผักนอกวันนี้มีลูกตอด้วยนะครับ ถั่วฝักยาว แตงกวา กระโดนน้ำ และมะตูมแขก ใบยอนี่มีประโยชน์มากมายนะพี่น้อง แก้คลื่นไส้ แก้เบาหวาน แก้ปวดตามข้ออะไรอย่างเงี้ย ชอบกินใบยอมากเลย ปลามงนี่กินง่ายพี่น้อง ก้างไม่สเปะสปะ ก้างไม่เยอะเหมือนปลาทูหรือว่าปลาตะเพียนอะอร่อยมากเลยพี่น้อง ใครที่ชอบใบยอนะ อาหารมื้อนี้คือมื้อโปรดเลยนะใครแกงอะใบยอนี่ตั้งไฟให้สุกหน่อยนะครับ ใบยอไม่ได้สุกง่ายๆเหมือนกับใบชะอมผักหวานหรือว่าใบเหลียงนะครับ อืมอร่อยโปรดจังจริงนะเนี่ย
อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยะลาเปลี่ยนมาขายน้ำบูดู อยู่อำเภอละงูก็ยังขายบูดูยำเกิดปัตตานีย้ายตามพี่มาอยู่พังงา พ่อคนนาราแม่คนสุพรรณ ปู่คนนครย่าคนเมืองตรัง แฟนคนปากนังเราเจอกันที่จังหวัดกระบี่กระบี่กระบี่ กระบี่กระบี่สุราษฎร์ธานีชุมพรสงขลาระนองพัทลุงกันตัง ประจวบคีรีขันธ์สตูลภูเก็ต กระบี่กระบี่